สบายดีพี่น้องสบายดีจอย
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้มาเลือกตั้งพี่น้อง
เลือกตั้งปอนบัตรพี่น้อง
เลือกตั้งผู้แทนพี่น้องเอ้ย
ตัวน้ำปอนแล้วล่ะ
จอย แล้วแล้ว
แล้วล่ะค่ะ
ย่าน่ะขุทั้งสีทั้งปูนจะมาเห็นหยัง
สิไปทา
ไป ไปไปเบิ่งไป ออกมามาออกมาบ้านสาวจอยพี่น้อง <coughs> ออกมาเฮือนสาวจอย หลังจากไอ้ที่มาหาบน้ำซอยจอยแล้วก็ มาหาบน้ำซอยจอยแล้วก็ บ่ได้มีโอกาสออกมาเลยเนาะ
ใครบ่ทันได้ บัตรสื่อบัตรมีสื่อบัตรสื่อบัตรเสียงก็ให้ คอยติดตามเอานำ คณะกรรมการเราเข้ามา ทยอยกันเข้ามาแต่ละเล็กแต่ละน้อย
เขาคัดให้อยู่บ่วะ
เข้ามาหลาย
จอย เขาคัดให้เจ้าอยู่เฮือนเนี่ย เขาคัดให้อยู่
เต็มร้อยเนาะ
พัดพัดขึ้น พัดขึ้นแนวนี้อันนี้
ไปเบิ่ง
เออ
ใจ สิขีดเอาคักๆและอยู่ทางนอก
เออ เจ้า ห้าเดือนหกเดือน
จอยหาบน้ำพี่น้องเอ้ย มันสีสาบ
แล้วสาบอยู่มือหาสาบให้ ยังบ่แล้วเด้
เออคือบ่สอนเพิ่นมาไปหาตั้งแต่สี่โมงเป็นเช้า
เอามือนะเห็ดปูนนะ โอ้ย
บ่ทันได้มา
มันสิกัดเอ้ย จอยอ้อแอเด้
เมื่อคืนนี่ก็เด็กแน่ เออเพื่อสร้างสรรค์บรรยากาศของ
แล้วมันแตกนะใช้จอย สิเอาไปยานะ เขาปั่นบ่ได้ได้นะมันจังแตกนะ
การสู้ มาสวยพี่
เถื่อแล้ว
เออมันแห้งโพดละมั้งจะมาปั่นนะ มันแห้งโพด อ่า
ดีใจนะพวกเรา
ใส่ไขดู ขึ้นได้อยู่นี่นะ ปีนเอา
คอยเขาเออคอยทยอยกันเข้ามาตอนนั้น นอนอินกินข้าวหุงเพิ่นว่า
ปาตัว นี่ใช้มันแตกนะ
เลย
เอ้ามันคือแตกแนวนั้น โอ้ยมันบ่เป็นหยังดอกซ้ำนี่นะ
ว่าเฮาแก้เมื่อกี้นี่มันเป็นคุมเลย
โอ้มันเป็นคุม
เออมันแต่
โอ้ยจอยเอ้ย มันเป็นคุ้มกว่ามันแตก พูด เออ โอ้เขาเขาสามมันก็แตกเนาะ ใส่ห้องหอเฮานะ สิติดกะโลเจ้าสิเอาไปใส่ยังจอย
เออติด โอ้คุณตะโลนี่ ฮะ ฮะ เออได้แล้ว
ไปค่อยมา ค่อยขี่ค่อย
ป่าเมามา
ตามระดับให้ได้ใส่สิทธิ์ให้เต็มร้อย
มันเป็นคุ้มพระข้าวเมื่อกี้คือเพื่อเขาปั่นมาถั่วได้
เออ
อะไรเป็นคุ้มอะไร
เอามือเลยพี่น้อง
เออ
<laughs>
การเผาการออกการ
อืม
การเตรียมบ่ให้เป็นบัตรตาย
คือพุทธโลได้ใส่
ให้ได้ใส่สิทธิ์
โอ้ยมันคูออกคือเก่าเลยจอยเอ้ยปูนน่ะนี่นะ มันคูออกคือเก่า
บอยปูนแดงได้
เออ
บ้า
ปูนแดงนั่นแหละ
ผ้าสัตว์ผ้า
<laughs>
นี่นะเป็นคุ้มแบบนี้นะเขาแกเป็นขี้
เออมันเขาปั่นแหละเมื่อกี้มันน่ะ
เออ
ปลาแต่คนหลายอีหลีพี่น้อง
ใน สมาชิกสภา
คนมาหลายขนาด
ลาใจลา
โอ้
ในสหาทานก็ให้ยัง
คนกำลังเริ่มมาเริ่มมาพี่น้องพี่น้องเนาะ
ขีดออกหาทาน
กัปตันกันยังทันได้ไปเลือกซับ
เอาคนขันแข็ง
นี่ ยังยังอยู่
ทาน ก็ให้เอาออกสองทาน ให้เอาจดจำไว้อยู่นั่นตั้งแต่มือประกาศ
มีทหารตำรวจมายาม
ตั้งหมดเลยแต่ก่อนวันที่สิบสี่สิบห้าผมได้ยินข่าวออกมากะผู้ข่าวก็ไปบอกไปนำก็คือเขาเลยแหละคือเขาเคยเลือกมา เออ เรื่องนี้ก็มีสหาทานเอาออกหาทาน ก็มีเรื่อง
พูดพื้นตะกะโลใส่
สั่งมาแล้วก็เบื้องนะ
ประชาชน
แล้วไม่ใส่
ไอ <laughs> อย่าเห็นนะไม่แต่หัวอะไรจอย
อืม
ไอ อะไรเนาะพี่น้อง หลังจากมาหาบน้ำมาก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาลุงหลายนะก็ขอขอบอกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่ากัปตันมาซอยจอยแล้วก็
ต้องใส่จิตใส่เสียง
ไอขอบคุณแทนเนี่ยใน เอฟ ซี เนี่ยจอย
ขอบคุณนะคะ
เออขอบคุณเด้อที่ส่งกำลังใจมาให้จอยเนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ แมน
ที่เห็นจอยลำบากไอ้ทุกข์ยากลำบากก็ฝากเงินโอนเงินมาให้มาซอยจอยก็ขอบขอบคุณหลายๆเนาะที่ซ่องไอ้บ่าวบอยเพิ่น
อ๋อการท่วม
ไอ้นี่ก็ หากออกมาพี่น้องเลยหลังจากไอ้ หาบหน้ามาแล้วก็บ่ได้ออกมาถ่ายเลย บ่ว่างพี่น้องเอ้ยบ่ว่างอยู่เฮือนก็
น้ำเถือว่า
จอยก็ออกมายาพื้นเฮือนเนาะ
ยาพืชน้ำ
เพิ่นว่ามันมันเป็นคุ้มเพิ่นว่ามันเป็นคุ้มมันโกนเพิ่นว่า
มันขี้หินเด้
พื้นเฮือนเพิ่น เวลาเขามาปั่นแหละหมากหินตัวมันฟูน่ะมันสิเฟาะออก
นี่แหละ
เพิ่นเอาปูนมายาพี่น้อง
อืม
นี่นาง หูหูก็จักสิแม่นจักหูหูเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ใส่มือนะ
นะ
ใส่ออกใส่คือเก่า
โอ้ปูนเพิ่น
รักษา
โอเคเนาะพี่น้องกัปตันก็สิได้ลงไปเลือกตั้งแล้วบัดนี้
บ๊ายบายพี่น้ำ
อ่า ลงไปจังสิขึ้นมาใหม่คันจอยบ่มือเฮือนก่อนเนาะ
หาตัวเลขด้วย
หาก็ได้จักนาทีสี่ห้านาทีอย่างจอยเอ้ย เดี๋ยวจะขึ้นมาเล่นน้ำใหม่ เรียบร้อยพี่น้องเลือกแล้วเลย
เพิ่นก็มีหน้าที่อยู่แล้ว
พอมาหุ่นไม่ยังเนาะนี่เนาะ
แต่ว่าเฮาเลือกใส่สิทธิ์ ให้ได้ใส่สิทธิ์
เลือกตั้งเรียบร้อยพี่น้อง
ประชาธิปไตยของประชาชนเฮามันเต็มร้อยอยู่บ่
กัปตันบริสนได้บริเลือกให้เขาขีดให้โลดพี่น้องเอ้ย
เออแต่การเพิ่นเพิ่นนั่นเห็นอยู่แล้วว่า
สบายดี
ขีดเอาขีดเอาโลด
สิเต็มร้อย
แบ่งกระโพดให้
แต่ว่าเบิ่งคันลุ่มเฮาประชาชนเอาหางเสียงของประชาชนไปตื่ม
นางจอยกินน้ำกัน
ใน
อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ป้าไป
ใส่
เออหางเสียงประชาชนโอ้ยเกิน
เห็นกวดงุบๆอยู่
โอ้
ร้อยแล้ว
ย ดี
เฮ้ย
เออ
ดีเนาะมีคนเอาข้าวโพดให้
กระโพด
ไปหกสามแล้วถือว่าโอเค
กินเนาะ
ถือว่าคนได้นั่งในสภาพเก่า
พอมาเอาข้าวโพดให้เพิ่นกิน
หักปันกันพี่น้องเอ้ย
หักครึ่งลูกอีกบ่ให้เบิดหมากเด้
บางเทื่อ
รอให้น้องจอยร้ายกว่า
เบอร์หนึ่ง
เสียดาย ให้เบิดหมากกับจอยเดี๋ยวจอยกินบ่เบิด
โอ้ยบ่จ้ำ ญาติบอลญาติฝนตก บ่ขีดออก
โอ้ยไปปัดห่านให้ข่อยเด้อมื้อไอ้
อันนี้ก็ บ่ได้การติดตามการใช้สิทธิ์ของประชาชน
ใกล้จะเห็ดบุญนี่บ่
ใกล้เฉดบุญนะจอย
ติดตามการใช้สิทธิ์ของประชาธิปไตย
เฮ้ย ยังจะเห็ดบุญน้ำแม่อยู่นะ
อยากเอาเลขใดบายใดหมายเบอร์ใด
แล้วเอ็งจะออกมาหาโตดอก
จะขีดออกเบอร์ใด
ยังจักมือนี่
เออ
เลิกบุญเฮือนหิน
อ่านไปปอนคักแน่แล้วก็อาจจะ เอาใส่สิทธิ์
สิได้แผ่บุญทาง YouTube อยู่นี่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็
ว่า
กรรมการเฮาก็บ่ได้
สิพึ่งโตเลยเฮ้ย
ทางอนุ
เมื่อซอยงานนำ
อนุกรรมการเฮาก็บ่ได้
มาทำบุญซอยกัน
ป้าเมาสบายดีพี่น้องยังนี่
บ่ได้ตัดสินผู้เดียว
สบายแล้ว
เออ
ไปจะเถื่อกัน
ตัวนี้เป็นประชาชนเป็นผู้ตัดสิน
ข้าวโพดกระแซ่บแซ่บพี่น้องเลย
ประชาชนเป็นผู้ใช้สิทธิ์
อืม
มันสด
เออ
ชื่อจักมาร์ก
มันหวาน
เจ้าอยากได้ผู้ใด
เด้กินแม่ครับ
อยากเอาออกผู้ใด
เดี๋ยวสิกินอยู่ เดี๋ยวสิเมื่อเทพื้นในอะนะ
ในเศร้าหาทาน ให้จงไว้อยู่เศร้า
เพื่อนครัวซอยปะว่ามื้อนี้
เออ
เมื่อไง
อืม
อันใบยาวๆในเศร้าหาตัวเลขให้
เมื่อแล้วป่าวว่า
จักเด้จักเขาทันจักเข้ามาหรือยัง
จงไว้อยู่เศร้า
คนก็หลายเนาะ
เออหลังจากป้อนแล้วก็บัญชีรายชื่อเฮายังไปคือเก่าไปป้อนอีก
พอแล้วก็บ่มีหยังมากมายหรอกพี่น้องเอ้ยขีดเอาขีดเอาขีดเอาโลด
อืม
แล้วแต
ไปป้อนเอาใบสั้นๆบัดนี้
่ คนที่เขาอยู่นะฮะเขาถ่ายเอาพี่น้อง
ได้ใบสั้นๆแล้วก็ไปใส่สิทธิ์กับเพิ่น
ก็อ้ายเพิ่นอ่านประวัติเรียบร้อยละ
ขีดให้คอยแน่
อ้ายเพิ่นขีดให้
โอ้
เบอร์นี้เอาออกให้คอยแน่ เออ
เด็กเขาเจ้าก็ให้อ่านประวัติก่อนเพิ่นเลือก
เอาออกให้แล้วเพิ่นก็ไปป้อนให้น้ำจานคงจานคงเพิ่นสิรอรอคอยรับอยู่ทางพุ่น แล้วก็ให้พร นี่ได้ก็เฮาก็บ่ได้
ถือให้พี่น้องถ่ายแล้ว
กับสบายดีเด้อพี่น้องแมน
บ่ได้
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ
อิง เอ่อบ่ได้อิงใส่
หลังจากกัปตันมาหาบน้ำซอยจอยก็ไม่ได้มาถ่ายเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เอ่อการเทิงการ ลุ่ม บ่ได้อิงใส่ว่าผู้แทนคือบ่เอามาช่วยในนั้นช่วยในนี้
ก็ขอขอบพระคุณเนาะ ขอขอบพระคุณขอขอบอกขอบใจเด้อที่ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจเนาะ
ประชาชนเฮาก็ดีใจที่ได้มาใส่สิทธิ์
ให้กำลังใจกัปตันแล้วก็
โดย
ได้
ที่ว่าแบบว่ามีน้ำใจมาซอยเซาจอยเนาะขอขอบพระคุณเนาะ
ใส่ สิทธิ์เต็มร้อย
โดย
เพื่อได้ผู้แทนให้ได้มันสมบูรณ์
ส่วนเอฟ ซีที่คอมเมนต์ว่ากัปตันมาถ่ายให้มีคลิปแตกแยกกันนะกะ
เออ
ก็ขอขอบพระคุณคือกันเนาะ
ได้คนก็คือกับได้เฮานี่แหละเนาะ
ที่กัปตันกับบุมีส่วนว่าสิมาถ่ายคลิป
ก็กล่าวว่าผู้แทนคนได้หลายคน
มีคลิปแบบว่าให้พี่น้องมาแตกแยกเนาะชาว YouTube กับกัปตันก็อธิบายว่า
หลายคนคนก็หักสิมาเบิ่ง ผู้ใดผู้หนึ่งหักสิมาเบิ่งบ้านเฮา
ในคลิปนะก็บอกอยู่ว่า
เอ อเฮ็ดได้มันจบขึ้นงามบ้านเฮา
จอยนะเป็นคนขี้เกรงใจบ่กล้าบอกไอ้คนอื่น แต่ก็อธิบายส่ำนั้นแหละเนาะก็เข้าใจส่ำนั้นแหละ
เฮาก็คือบ่ทันพี่น้องเอ้ย
อ่า ก็ให้เข้าใจก็เว้าส่ำนั้นเนาะสิให้อธิบายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ
นะนั่นทางแม่ครัวเพิ่นก็มาแล้วแล้วเพิ่นก็มา
แมน
เฮาก็คือบ่ทันคือการเนาะตั้งแต่หาพายเมื่อก็ละ
ใส่สิทธิ์ ก็แม่นมาแต่วานนี่ยันแล้วแต่วานนี่แม่ครัว
มาหาแม่น้องเทินมื้อน่ะ
อันนี้แม่ครัวมันมาตอนกลางคืนโย่
ไปรับมาหา หามน้ำสอนได้เขาบ่ไหวว่ะ
กัปตันน่ะก็บ่ฮู้ดอก
ปิดหีบแล้ว
กัปตันน่ะบ่ฮู้ว่าจอยเทพื้นแต่แม่บ่าวกัปตันน่ะเขามากินข้าวเปียก
เออ มาปิดหีบแล้วก็มันบ่ได้ปอนแล้วเมื่อคืนนี่ซ้ำซื่อๆ
แล้วก็เว้าสู่ฟังว่าจอยเทพื้นหาบน้ำผู้เดียว กัปตันก็เลยว่าเออ
อ่าพี่น้องบ้านเฮาก็เริ่มเบาบางกันไปนำมาผู้มานำลังกับใครแน่เนาะ
จอยที่ หาบน้ำผู้เดียวกัปตันเลยคิดว่าโอ้การเทพื้นนี่มันใส่น้ำหลายเด้ก็เลยว่า
บ่ได้แออัดปานใด
กัปตันก็เลยว่าออกมาซอยเพิ่นพี่น้องจอยน่ะก็บ่ได้บอกดอกกัปตันน่ะ
เออ เล่นตีผู้มาแต่เช้าตีมาเหยียบ
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้บอกไผจอยนะเกรงใจ
เหยียบตีนเดียว เออ มาเหยียบตีนเดียวกัน
เฮาก็คือ
เพิ่น
ขึ้น
บ่ทันพี่น้อง
ว่าสิเฮ็ดเพิ่นว่าสิเฮ็ดผู้เดียวได้เพิ่นว่า
แม่นน่ะ
มันบ่แม่นน้อยๆติเนาะ
ไปแล้วมันบ่ได้
ถือว่า
อืมมันง่ายนะพี่น้อง
พี่น้องเออเทพื้นนะ
การใส่สิทธิ์
นางบ่จักพี่น้องเอ้ยก็เบิ่งนางดีกว่า
เออ
ไผก็บ่
เนาะ
สิยังบ่ทันเบิดดอกเนาะ
บ่เคยได้เฮือนพี่น้องแม่น
แม่นความ
แต่ละเฮือนแต่ละซาน
แม่น
นางบ่เคยเฮ็ด
เฮือนแต่ผลัดเปลี่ยนกันมา
นางบ่
แม่น
เด้อ
เคยเฮ็ดบ่เคยเทพื้น
นางคาดคะเนบ่ถูก
เฮา แต่ละผู้แต่ละคน
เฮาก็แล่นบ่ทันเฮาก็ได้
คือว่าทางแต่ละบ้านแต่ละ
แล้ว
แม่น
บ้านการจัดตั้งแต่ละบ้านได้จัดสรรให้
ก็ กัปตันอยากขอเนาะเวลาเห็นกัปตันมาถ่ายคลิปกับจอยนะ
ให้มันครบมันถ้วน ให้มันถึงมันต้อง
เวลามาซอยนั่นซอยนี่นะพี่น้องอย่าพาไปคอมเมนต์ช่องอื่นเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ
อย่าให้เบิ่ง แล้วก็บ่อยากให้ไปคอมเมนต์ไปพาดพิงถึงช่องผู้ใดเนาะ
แม่น
อยากให้เบิ่งเบิ่งแบบสนุกสนานเบิ่งเพื่อความบันเทิงซื่อเนาะ อันนี้กัปตันได้ ขอเรียกร้องเนาะพี่น้องเนาะ คลิปยังคือกันเนาะพี่น้องบ่ต้องไปคอมเมนต์พาดพิงถึงช่องคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ
เอาถือว่าการไปการมาของพี่น้องบ้านเฮาเด้อ
บ่ว่าสิคลิปจอยบ่ว่าสิคลิปเห็ดกับเกี่ยวหยังก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ
เออมันถ้าว่ามันนั่น เจ็บบอลซอยแล้วก็ให้ เอามากับกับเปลี่ยนกันไปมา
จอยก็หาบน้ำคือเก่าพี่น้อง
หาคือเก้านะ
สิ่งเก่าสิ่งเคย
หาคือ
มันก็
เพิ่นว่าสิซาเพื่อนพี่น้องนี่นี่
สามเพื่อประมาณสอง
หนึ่งโอ่ง
เทศหนึ่ง
แล้วก็สองไหเนาะ
นี่
ไอหนึ่งคุยแล้วก็สองไหพี่น้องเออ
หนึ่งหนึ่งกระพุ้ย เบิ่งเอาให้นะพี่น้องได้เบิ่งได้ชมสองไห้
สองไห
ลองให้สรุปพ่อเต็ม
บาเจ้าพ่องกูเลยมาจากเลย
บ่พี่น้อง
บาโพงแล้วหน้าเธอจนเงาเนาะ
มาน้ำหลังกับไทยแน่เนาะ
ใช่ใช่เบิ่งเบิ่ง
เธอเมื่อย
บ่ได้ญาติได้สิ่งกันเข้า
บาพุ่งเลย
แต่นี่มีของสั่นของยาว
เอ้ยนางเขิน
มาทะเบียนเอาของยาวซะก่อน
<laughs> จะแม่น
แต่เคาน์เตอร์
หาก็สิหาม
ซะ
เพิ่นว่า
หน้าก็บ่เป็นหยังคือเพิ่นว่าแต่
เออ หลังจากกัน
โอ้ยกระบ่
การเฮาหามหน้าก็ข้าสัตว์อะ
เอาของยาวแล้วต่อของยาวแล้ว
แม่น
เฮาก็บ่เป็นหยังนะ
ก็
เออสาบนี้มันใส่น้ำบ่หลายปานใดดอก
เอาบัญชีรายชื่อไปขอของสั่นอีก
แม่น สนามบ่หลายพี่น้อง
อืม
เออเพิ่นก็
เพิ่น
นางกะกะตวงบ่เป็นบ่เคย
ให้อีกของสั่นก็ได้
แม่น
เฮ็ดเคยสร้างเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้หาไผ
ของสั้นๆหลังจากได้ใบสั้นๆแล้ว
แถมขี่เก่งมกเก่ง
มื้ออื่นเขาขึ้นมาสาม
คือว่า
ใจ
มื้ออื่นนี่
ใส่สิทธิ์
มื้อนี้
เออ
สุดท้าย
เออแพงเท่าไหร่ จ้างเขาแพงเท่าไหร่
ข้าวแผ่นละ
เออ
แผ่นละพัน
เอาเข้าไปมือ
ของข่อยแพงหาร้อยเด้
เออ
บ่
สาบหนาลังน่ะ
ข้าวโพดเนาะ
แล้วใส่
แดด
มักสลีก็บ่มี
บัตรกบเลยใส่บัตรประตูเด้
แดดพี่น้อง
มันสิเอาไพ่ขาไพ่กันหมื่นสามพุ่นน่ะเอาข่าวน่ะ
เออ มาขายข้าวโพด
นี่ต่อสักที
เออแม่นแล้ว
หมื่นสามบ่เฮ้ย
เออหมื่นสามพุ่นน่ะ
มักสลีก็บ่มีบ้าน
มัน
มันสายยาวเด้ของเจ้า
เฮา
ต่อใส่เขาดึงมาให้สิ
อืม
ดึงมาแต่ผู้บอก
เออได้รักเหมือนกัน
หมื่นสามถามเหียบห้อยเลย
เออ
ฮะ
ถามข้าเจ้าเหียบห้อยเลย
เอาบัญชีรายชื่อแต่ละเฮือนแต่ละซ่านแต่ละผู้แต่ละคน
พันละร้อยหมื่นสาม
โอ้ยหมื่นสามพี่น้องเอาไฟเข้า
ยังแต่อายุสิบแปดปีขึ้นไป
ข้ากับมือปัญญาซื้อ
ก็ได้มาใส่สิทธิ์ใส่
กระ
เสียงให้ได้เต็มร้อยเด้อพี่น้องบ้านเฮา
กระด้านก็สิเปลี่ยนใหม่ กระด้านนั่นน่ะ อืม
อ๋อ
เออบ่ให
กระดานเขาเห็นให้เบิดแหละ
ตัวเก้านะ
เพิ่งเพิ่งปานใดเขาสิเอาเข้าให้ไฟนะ
จะพาเมื่อเมื่ออื่นนะว่าเขาจะเอาเขาจะมาสาบได้เขาจะใส่บ้านประตูเลย เออ
อันเว่าดึงไฟมาหาไหม
ว่าสาบเพื่อนแล้วนี่แหละ
โอ้สาวเพื่อนแล้ว
เออ
ติดต่อทางไหน พอแอนะ
เออแต่แอร์
โอ้ สร้างเก็บไฟประจำเดือนพี่น้อง
เออเพราะว่าเราก็ได้นำบแพนดอกว่าบ่เกิน เกินพันหนึ่งว่าซั่น
แม่นหั่นแหละ
ตัวเก่าจะใช้ออกเลยมันเลิงตัวเก่านี่ค่อย
โถนะ
ยะตัวเก่านะมันเลิงตัวเก่านั่นแค่นั้นนะเดินกระดานเก่านะ
อยู่ในสาย โอ้ย
ป้าเมาก็ขอเว้าเพิ่มเติมนะพี่น้อง
ยะลายปีได้
ก็ออกเลย
นางกะสีอัน นางกะสีบริหารบ่เป็นแล้วบ่เคยกะเบิ่งนางก็พอสิเบิ่งออกอยู่ดอกเนาะ
สิยามประตูบ่เนาะ
จักสิไปอีหยังลวงหลายพี่น้องเอ้ย
มาพี่เด้อ ในบ้านที่โตหิวเข่าเลยบ่มีได้อยู่ได้กิน
หิวเข่าเลยพี่น้อง
หากษาให้มันแล้วนะนี่อ้อมบ่ได้ให้มันแล้วบ่ได้นะ
มาแต่เช้าก็บ่ทันเพิ่นว่า พระเจ้าว่า ลายไก่ปลาอัน
สาบแล้วเลยสิเฮ็ดจังต่อ
ใส่แล้วใส่บ้านประตูเด้
ไก่ปลาตะเพียนก็กินเบิดเลย
ใส่ประตูหน้าต่าง
อืมครับ
ใส่ตัวนี้
เออ ลาประชาประชาชน
ทางนี้เด้
ฟังนางเว้าเด้อพี่น้องนางว่าสาบแล้วแล้วก็สิใช้บ้านประตู
นี่ก็พี่น้องบ้านเฮา
แม่ใส่บ้านประตูแล้วหาก็ใส่ไพ่ใส่ไพ่ล้างสั่งซาว่า
ใส่เสียงก็ค่อยทยอยกันเบาบางออกไปแล้ว
คนครัวเด้
โอ
อ่ะ
ทางหน้า
้
ก็ดีใจหลายๆ
ได้สะ
ขนาดสิเอาตำลังทางนั้นน่ะสิว่า
เนาะ เออ
เออ
คนคนครัว
ปีก่อนนะป้าทนบิดปั้นเข่าท่านท่านนานี่จนบ่
นางมีงบแล้วแม่นบ่ มีงบ
ครบแล้ว
ได้ปั้นเข่า
บ่เข้าไฟนะมีงบแล้ว
ฮะ
ยัง
ขอเปิดแน่เปิดพิธีก็บ่ได้เปิดเขาเจ้าอยากออก
โอ้ย พี่น้อง <laughs> อันนี้แล้วป้าเมาว่า
ปีนั้นยังจะได้ผู้แทน
หามึงเอ้ยเงินกับบ่มี
เนาะพระเจ้าบ่เคยได้ผู้แทน
โอ้ ยไอ้กลับ
เซ็นเอา
จักเทื่อ
มาพา
พี่น้องเอ้ยเซ็นเอาเด้อ
บ่เคยเห็นผู้แทน
เออ แต่ว่าจะเซ็นนะกัน
เห็นแต่ผู้แทนแต่ระบบเก่าแต่เข้าโรงเรียน
ป้าเมาฟังจนจบ ได้ว่าเพิ่นมีเงินเหียบห้อยวางแผนน่ะ
ป้าโทษไปบ่ได้
ไป
สาบ
ลงไป
แล้วแต่สามพี่น้องแล้วแต่สามนั่นแหละ
แล้วแล้วก็เข้าบ้านเข้าบ้านแล้วแล้วก็เข้าไผ่ผ้า
เออ
เออ
ไผ่ผ้าน่ะก็หมื่นสามเว้าเรียบร้อยแล้วเว้าแล้วบ่แล้วผัดมีแล้วงบน่ะ
ตอนคือเบิ่งส้นเฮาแห่งบ่มี
ยั่งแล้วบ่ได้มีแล้วเบิดแล้วว่าซะโอ้
มีหนังสืออ่านบ่ได้
แล้ว
ย
เขียนบ่ออกไปส้นบ้านเฮาก็ได้
แต่สามนี่แหละเออ คือแต่สามนี่แหละ
ใครแต่บ่ว่าติดกะโหลห้องน้ำเฮือนครัวนำเข้าไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ
ไปผู้แทนนี่ก็ ย่านบ่ได้
เบิดหลายอย่างพี่
อันนั้น
ย่านบ่ได้
น้องเอ้ย
อันนั้นคือความคิดของนางวางแผนไว้พี่น้องแต่ว่างบนางก็
เพิ่นก็ได้
แม่
คอยทยอยมาบ่ทันบ่ทันมี
ก็บ่ได้ธรรมดา ต้องได้แต่งกันลงไปอีก
บ่ทันมีบาทเดียวเนาะ
แม่ถ้าเห็นเรื่องไหนเนาะ
ลงไปขี่มันย่านบ่ได้
การวางแผนของนางอันนั้นนะ
ย่านบ่ได้เหยียบเจออยู่
ความพันพี่น้อง
โอ้หอมอีหลีไอ้เจลล้างมือ
เออ
คิวเอง
ก็ย่านสื่อเพิ่นตกบ่ได้ธรรมดาอีก
นี่นะเว้ย
กินนะแม่เฮ้ย เอ็งเอาไห้โตโตผัดสิไปให้อันไอ้กับนะฮะน่ะ
แต่ผู้แทนบ้านเฮานี่
เขาก็จะเอาขึ้นพวกกับพี่น้องแต่หมอแต่เฮาในสบายใช้มันเนาะ
บ่เป็นแนวนั้นเนาะ
แมน
แต่เฮาเสียมัน
เอาเฮือนครัวก่อนเฮ้ยเนี่ยมันจำเป็นแต่งอยู่ครัวกิน
นั่นแหละ เอาขึ้นครัวแล้วเขาเห็นหน้าบ้านมันหน้าบ้านแล้ว
ญาติกันคือ ไปได้ใดเนาะ
พืชตะกะโลมัน
โอ้หน้าบ้านเอาน้ำลัง
เออ
เออ
เดี๋ยวหนึ่งคันหน้าเป็นหนึ่งใช้มัน
นั่งก็คือนั่งก็คือเป็นอยู่ว่าอยากได้นั่นได้นี่นะแต่ว่าเวลาลงมือทำนี่นั่งคำนวณบ่เป็นว่าเท่าใดเท่าใดหะนะ
ของเจ้า
แม่
ต้องใส่หยังเท่าใดนั่งบ่นั่งบ่จัก
จะขาไพ่จะของหน้ามันจักได้
อนุกรรมการ มาพบกัน
จักขาอมอีก
นั่ง ฮะ
ทางเทิง
จักขาอมอีก
อืมหลายอย่างหลายแนว การสิตีแพ้ด้านนี่พี่น้องเอ้ย
ป้านางพูดสิ ยังสิตีแพดานอีกได้นางนะ
ตีแพ้ด้านติดแอร์พ่อ
ป้ามึงแน่แผนการนาง
ครบคือทาง
อืมเยียบเข้ากันเลย
จะเอาผู้ชายมานอนน้ำ
อืม
ป้าความคิดนางก็บ่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ยสูงส่งอยู่ได้
แม่ คน คนพาห้องน้ำพี่น้อง
ข้าเจ้าติดแอร์นะข่อยจะมานอนเจ้าเป็นคนแรก
สิยิงเพดานแล้วก็สิติดแอร์ห้องนอนนางนะ
ยินบอกพี่น้อง
เจ้าผู้ชายมานอนนำ
คันจอยติดแอร์กัปตันสิมานอนเป็นคนแรกเพราะเฮือนกัปตันบ่มีแอร์เนาะมันฮ้อน
บ้านเฮาก็ ทยอยเบาบางไปนำแน่
แม่ ฮักสิทาสีพี่น้อง
หรือว่ามื้อนี้การใช้
สีขาวคือก่อน
ป้
ชีวิตก็
ลงพื้นนะ
านางคิดเป็นเบิดได้พี่น้อง
สิเต็ม บ่ได้ยากบ่ได้ซิงกัน
และเบิดทุนยาพี่น้องแต่ห้ามวิ่งหลบเด้อกล้าไว้ซื้อเด้อ
บ่ได้ยากบ่ได้ซิงกัน เออทางหน่วยป้องกันเฮาก็
เขาอนุญาตได้พี่น้องอีหามเอ้ย
ได้
คิดเป็นเบิดทางบ่มีเงิน
ปล่อยกันมาเทื่อละสามเทื่อละ
และโง่
สุดท้ายสุดท้าย
สาม
ล่องบล่องบ
ถือว่าฝีมือใครแน่
แล้ว
คิดเป็นเบิดอยากได้นั่นได้นี่นะหากนางบ่มีงบ ที่แม่นสาดนะป้าดอกม่วงก็งามไปเลย
น้องบ้านเฮาก็แม่นแต่คน
แสงแดดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยประมาณ
ทำ บ่อนเดียวกันการจัดตั้งการ
แปดโมงเช้าตอนนี้
ประธานการเลือกตั้งก็เป็นคนบ้านเดียวเฮากับใครแน่เว้ากันก็สิง่าย
หาตัวใหม่มึงเลี้ยงเด้อไก่นะ
โอ้ดอกม่วง
เก่งเยอะ
บางเทื่อเอาบท
แต่มัน
หลาย
นี้โอ้
แก้มือ
หลาย
ถือว่าก็สิลำบากคือกันเพื่อสิเรียบเรียงหาสื่อผู้นั้นสื่อผู้นี้
ได้ได้
บางเทื่อ
อ่าโอเคพี่น้อง
ผู้รับผิดชอบ
ตั้งจีเมื่อเฮือนละบัดเนี่ย
ประธานการ
คือจีเมื่อปีกิฟอยู่เฮือนหมดแล้วเนาะ
การเลือกตั้งผัดบ่จักฮอดบ้าน
เมื่อปิดอยู่เฮือนบ่
อัปเดตห้าในพี่น้องเบิ่งเลย
บ่จักฮอดชื่อบ้านก็
แนวนั้นบ่
ก็สิลำบาก
เบิ่งบรรยากาศรอบๆกับคน
อันนี้ก็ยังดีอกดีใจ
ป้าว่ากำลังมา
เริ่มทยอย
คนท้องถิ่นเฮาแน่
ฮะ ใช่ปะว่าน่ะ
ป้าว่ากำลัง
เออ ถ้าแต่ว่าเลือกได้เทื่อหน้าก็อยากให้มีผู้หลายๆคนแน่ขึ้นเมืองเฮาก็ได้เนาะ
คือบ่ คือบ่ให้เพิ่นเบิ่งจบคลิปเลยบ่าวกัปตัน
เป็นตัวแทน
นางเอกฮากามาพี่น้องปะว่า
ก็ยังว่างอยู่เบอร์ยี่สิบหกก็ยังว่างอยู่ เออเทื่อหน้าเทื่อในก็จะมี
ยิงแล้วแหละ ไอ้บอยยิงแล้วแหละ เหลือแต่ใส่ประตูพี่น้องเลยบัดเนี่ย ทำแหล่ยู่หินยู่ทรายเขาเลยบ่วะ ห้วย ยู่ได้แม่ เหลือแต่ใส่ประตูเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ ห่านของกัปตันกะ เหลือแต่ใส่ประตูพี่น้องเอ้ย แต่ยังบ่มีเงิน ทางนาสิใส่ก่อน ของกัปตันทะเลใส่เนาะทะเลมีเงินพี่น้อง <coughs> มื้อนี้กัปตันก็สิมาที่ เฮ็ดเวียกซอยเบาแหล่ลุงแหล่เพิ่น
มันข้างขึ้นมา ยังก่อนผู้แทนมาแล้ว
อยู่บ้านนาพองพู้
เออ เขามันมาก่อนบ้านมัน
เออ นี่แหละสิเทพื้นซอยเพิ่นนี่แหละ พื้นเฮือนครัวเพิ่นพี่น้องขี้ตะไคร้ว่าง่ายๆซะ คือบ่ปิดไผไผของน้ำนะ
เขายังบ่ได้ปิด
เทพื้นขี้ตะไคร้ซอยเพิ่นมื้อนี้ หากินข้าวกับพี่น้องเอ้ย เริ่มหิวล่ะ แล้วแหละ กัปตันเมียนกองทรายฮะก็แล้วเนาะ ส่วนเมื่อคืน เออส่วนตอนแรกว่านนี่พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเล่นเจือนเบิดเลยเอาไม้มาครอบๆไว้ นี่แหละหน้าตาของห้างกัปตันก็จะเป็นแบบนี้แหละ โอเคเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดสำนี้ก็สิปิดคลิปไว้เพียงสำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องสบายดีสบายดีเอาน้องบอสไปใส่นะ
สบายดีพี่น้อง
ฮะ
สิพาน้องบอสเมื่อเล่นอยู่เฮินสิมาเอาขี้เหม็นทาแก้ม
<laughs> มาหน่อยเอ
สบาย้ดี
ย มาหน่อยเอ้ย
<laughs>
เห็นแล้วหุ่งแล้วบ่นะ
เหลือกตาขยิบขยิบ
ใกล้แล้ว ปิดคลิปไว้เพียงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี